สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหม่ำครับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นเนาะครับ FC งวดที่ผ่านมาครับ58 58รวยยกช่องครับมามื้อนี้ตามแบบด่วนครับน้าหม่ำนี่โทรหาครับ FC ว่าอุ้ย ได้เลขเด็ดมาครับ FC ได้เลขเด็ดมาจ๊ะๆเลยครับเนาะสิเป็น2ตัวหรือ3ตัวครับผีเมมาบอกเลขตัวใดเนาะครับแล้วก็บวกกับภูมิเจ้าที่เจ้าทางครับ มาบอกอีกครับ FC สิให้รวยต่องวดครับ เตรียมตัวสลองไว้โหลดครับ FC เอารางวัลที่1โหลดมือแรกนี่ครับมื้อนี้วันที่1ครับวันที่1วันนี้วันที่1ตามด่วนน้าหม่ำตายแล้วฟื้นกดไลค์กดแชร์เนาะครับ FC อยู่ทั้งผุนครับเดี๋ยวสิพาไปถามน้าหม่ำครับ ทางพี่ครับ FC กดไลค์กดแชร์ครับถึงบ้านน้าหม่ำแล้วครับ บ้านน้าหม่ำครับอันนี้ทะเบียนรถครับ อุ้ยไหนอุ้ยขอโทษขออภัยครับ FC นี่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 เบิ่งทะเบียนรถครับ58มาตรงๆครับ FC อันนี้ก็4664งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะนี่ โอ้ยแตกทั้งล่างทั้งบนเลยตัวนี้ครับนี่งวดนี้สิมา54มั้งครับนี่ เนาะ นี่เลข2ก็มีทั้งทุ่ง เลข2ก็มีข้างบนนี่ เดี๋ยวสิพามาถามน้าหม่ำครับ ความเคลื่อนไหวเนาะครับ พุ่นครับยืนซักไม้เท่าอยู่ทั้งพุ่นครับ
เด็ก
กดไลค์กดแชร์
ออนไลน์ตายเขาอัดหลาย
สวัสดีครับน้าหม่ำสวัสดีครับ
ครับ
โอ้เป็นจังไดขาเศร้าหรอบ่ครับน้าหม่ำ
ยังครับยังไข่ยังบวมมีน้อยหนึ่งครับ
ยังไข้ยังบวมหน่อยหนึ่งเนาะมองซ้ำๆนั่นเนาะ
ครับ
โอ้ให้หายเร็วๆเนาะครับน้าหม่ำ
ครับ
อ้าวพี่น้อง FC ให้จ๊ะๆว่าซั่นครับ เอารางวัลที่หนึ่งเลยเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้เลขออกเนาะ
ครับวันที่1เดือนใหม่ครับ
แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่1ตุลาคมพศ2568กับน้าหม่ำตายแล้วฟื้นครับ FC เอ้าน้าหม่ำ เว้าสู่ FC ฟังหนะครับฝันแนวไหนครับน้าหม่ำ คือด่วนแท้
เอา ไหว้พระเมื่อคืนวันพระเนาะครับ
ครับไหว้พระคืนวันพระบ่
ครับ
เดี๋ยวนะครับพี่น้อง ไหว้พระคืนวันพระครับเดี๋ยวแป๊บนึง ครับ สวัสดีครับน้าหม่ำ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะน้าหม่ำสวัสดีค่ะ
ครับ เอาเว้าสู่ฟังนะครับน้าหม่ำฝันแนวไหนครับ
โอ้ยเมื่อคืนวันพระเนาะครับ
คืนวันพระเมื่อคืนนี่
ครับก็ไหว้พระแล้วก็จุดธูปจุดเทียนเนี่ยล่ะครับ
ครับ
นอนอยู่บ้านผมบ้านน้อยพุ่นล่ะครับ
โอ้บ้านน้อย
ครับ
ครับ
นอนไปอากาศมันดีฝนตกเนาะครับ <chuckles> ก็ดึกๆพุ่นล่ะครับจั่งใดก็บ่รู้ดึกๆฝนตกแหน่บ่ตกแหน่เนาะครับเมื่อคืน
ครับผม ครับ
ฝันไปจั่งใดบุครับฝันเห็นคือจั่งแม่เพิ่นมาเล่นนำนี่ครับ
แม่มาเล่นนำ
ครับ
โอ้ครับ
อ้าวจั่งใดน้อเพิ่นคิดจั่งใดน้อ
อืมงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้58ตรงๆเนาะครับน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
058
แม่นครับเพิ่นเที่ยวก่อนเพิ่นลงมาเพิ่นมาดึงแขนไปเล่นบ้านใหม่เพิ่น
อืม
เที่ยวนี้คือจั่งเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินบอกกินมัน
อยากกินมัน
ครับที่เกี่ยวกับบุญเผือกบุญมันบ่จักครับ
โอ้ครับ
เพิ่นเลยคล้ายๆคือจั่งเพิ่นลงมาบอกผมนี่ล่ะ
สังฆทานบ่ครับน้าหม่ำ
แม่นครับเพิ่นมาบอกว่าให้ซื้อเผือกอิหยังเกาะมันดอกมันแก้วที่นึ่งนะครับ
มันแก้ว
เพิ่นมักเป็นแบบนึ่ง
โอ้
ใส่บาตรให้แหน่เพิ่นว่า
ครับๆๆ
อ้าวคือเกี่ยวกับแม่จั่งซี้น้อผมว่า
ครับ
ครับเอ้าผมเลยเดี๋ยวอันนี้วันที่หนึ่งนี่ล่ะถูกเลขคุณในฝันนี่คือจั่งเพิ่นบ่ตายนี่
ครับ อืม
เดี๋ยวสิเฮ็ดไปให้ดอกที่หนึ่งไปให้ดอก
ครับ
เอาจักโลผมว่า
ครับผม
โอ้ยก็แล้วแต่โตแหล้วเพิ่นว่า
ครับ
อ้าวก็เลยเดี๋ยวแม่สิออกไปหาพ่อไปหาเฮ็ดกับข้าวเพิ่นว่า
ครับ
ครับอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าเฮ็ดเผือกบุญเผือกบุญมัน
ครับ
ใส่บาตรไปให้แม่แหน่เพิ่นว่าอ้าวผมก็เลยแม่บ่มีของดีบ่หยังล่ะกูคือจั่งให้มึงล่ะเพิ่นว่า <chuckles>
ครับ
ก็คือจั่งมักเลขอยู่เพิ่นว่า
อิหยังครับ โอ้ นี่ล่ะ FC มักเลย
ครับเพิ่นก็นี่ล่ะเขียนใส่นี่ล่ะกระดาษเอากระดาษมาเพิ่นว่า
ครับ
กระดาษสมุดนี่ล่ะครับเพิ่นก็เขียนให้588ครับ
588
ครับ
ว้ายว่างหั้นก็5 58มาแล้ว
ครับ
588บ่ครับน้าหม่ำ
ครับ เอ้าผมว่าคือสิเลขตัวเก่ากับนี่ลืมเพิ่นว่ากันไว้นำแหน่50เพิ่นว่า
อืม 50
ครับ
เอาโค้งสุดท้ายเลยครับพี่น้อง50ครับแอดมิน
ครับ ครับนี่ล่ะครับเพิ่นเขียนให้นี่ล่ะสองหลักนี่ครับ
สองหลักนี่เลย
ครับ
ครับ
เพิ่นมาลงมาผู้เดียวนะครับ
อืมพ่อบ่ได้ลงมานำบ่ครับ
บ่ครับ
แม่อายุจักปีครับ
เพิ่นเสียก็อายุนี่ล่ะครับ80นี่ล่ะ84 85
84ย่าง85เนาะ
ครับ
อืม เอา84กันไปนำคันถามักครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญนี่เพิ่นเขียนให้แล้ว 588ตัดเลนเนาะครับน้าหม่ำเนาะอู้ยสวยงามสวยงาม
ครับ ครับผม ครับ
นี่ล่ะผู้ที่มีเส้น อันเป็นจังไดครับ อันหลวงปู่เพิ่นมาให้อีกบ่ครับ ปู่ถ้ำภูพระเจ้าเพิ่นมาบ่ครับ
เพิ่นก็ให้มาแต่เพิ่นไปเนี่ยนะครับ ไปทำบุญอยู่วัดภูนะครับ
เพิ่นให้ตัวใดครับ
เพิ่นให้709กับ77กับ64ครับ
ครับผม
เพิ่นก็มั่นใจคือกันครับ
มั่นใจคือกันตัวนี้
ครับ เด็กอยู่วัดถ้ำขามครับ
ครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นนั่งสมาธิเอาเลขเลยเนาะ
แม่นครับ
ตัวเลขของน้าหม่ำเป็น2ชุดเนาะน้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
เป็นชุดเจ้าที่วัดถ้ำภูพระเจ้า แล้วก็ผีแม่มาหานี่แม่นครับ
ครับ
PFC
นี่ครับ ลองเบิ่งครับ ผมก็มั่นใจทั้งสองหลักนะครับ
มั่นใจทั้งสองหลักทั้งสองชุด
ทั้งอาจารย์ทั้งแม่ครับ ครับ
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 จังได๋ทองมีสามดาวถามหยังอยู่บ่ครับ
บ่มีหยังค่ะ
อ้าวบ่มีก็บ่เป็นหยังครับ FC เอาซ้ำนี่ล่ะครับให้น้าหม่ำไปพักผ่อนเนาะเพราะว่ามันเป็นมื้อสุดท้าย
ครับ ครับ
แล้วมื้อนี้ตอน4โมงแลงขอให้มีโชคใหญ่กับน้าหม่ำครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับกดไลค์กดแชร์ครับ FC ครับขอบคุณครับน้าหม่ำ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ตัวเลขครับพี่น้องเดี๋ยวมาให้ FC เบิ่งทั้งผีก่อน ตัวเลขของน้าหม่ำครับ อันนี้พี่เมย์มาหาสำคัญครับ FC 588 588 ครับ มันออกมาแล้ว58ก็ตัดเป็น88 ก็ได้หรือ 85 ก็ได้ครับ FC หรือว่า 50 เนาะเอา5005ครับกันนำจักหน่อยครับ อันนี้แล้วก็เป็นภูมิเจ้าที่เจ้าทาง ปู่ขามบ่ครับ
ครับผม
709 หรือว่า 77 ครับ แล้วก็ 64 ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก FC ครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ